แล้วมาทำอะไรกันเยอะแยะอะไรขนาดนี้เนี่ย
โน้ พี่น้องเอ้ย
มีบัตรบ่
มีบัตรบ่
อะไรคะ
บัตรประชาชน
อ๋อบัตรประชาชน
คน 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 คนตัว
โอ้ย คนบ้านเฮาเอง
คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนแท้นี่เนาะ หรือว่าอยู่เขตเฮาบ่วะเนาะ จั่งใดก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนใจบ่ได้เนาะ แต่ว่าจะเปลี่ยนคนนะพี่น้องเอ้ย อ่ะ พี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ย สຽงดังหยังเด้นี่พี่น้องเนาะ บ่ำบ่ำอยู่นี่ ตกใจเด้แบบนี้กันเนาะ อ่ะ พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างปั๊ม ปตท. อยู่เซโนเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ ก็คือจะเดินทางแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปนำกันนี่บ่ฮู้ว่าจักคนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหลักๆ มาก็มีอยู่สี่คนเนาะ ก้ำกึ่งอยู่กับทางบ่าวยาวเฮาพี่น้องเอ้ย 50-50 อยู่ ตามคำตอบเพิ่นมื้อเช้านี่ จักสิเป็นจั่งใด แล้วจั่งว่ากันเนาะ ตอนนี้บ่าวเชียงมาฮอดก่อน มาถ่าบ่าวบุญกับบ่าวดีอยู่นี่ก่อน นัดกันพบเจอที่นี่แหละ อ่ะ ระหว่างนั้นกับพี่น้องเอ้ย บ่าวเชียงก็จะออกมาแต่บ้านเนาะ พอดีได้อันน่ะ ซื้อเครื่องของที่จะไปแจกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้ทางพี่น้องเนาะ เป็น อาจจะเน้นเป็นเคสพี่น้องเอ้ย เป็นเคส ก็แล้วแต่เหตุการณ์เนาะ เบิ่งนำกันแต่ว่าบ่าวเชียงซื้อเป็นมีแต่ข้าวถุงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ของทั้งหมดทั้งมวลนี่เบิดไป 2,300,000 กว่ากีบพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเด้อพี่น้องเนาะ เป็นเครื่องของที่บ่าวเชียงซื้อนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวจั่งเบิ่งนำกัน เพราะว่าจะเอาเข้าไปในอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฟ้าฝนมาผู้เปียกบ่ได้นี่เนาะ จั่งใดก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยใจดีพี่น้องเนาะ ที่ให้การสนับสนุน และก็ที่นำเครื่องของนี่แหละพี่น้องเนาะ ไว้แจกจ่ายให้ทางพี่น้อง ไว้อยู่ไว้กินพี่น้องเอ้ย บ่าวเชียงก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเด้อเนาะ เดินทางขึ้นในครั้งนี้พี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยสั้น และก็ทางเอื้อยมองพี่น้องเนาะ อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขกายสบายใจเด้อเนาะ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดและปลอดภัยเนาะ โดย ไป บาดนี้พี่น้องเอ้ย ยกย้ายเครื่องของเขาแล้วบาดนี้เนาะ อันนี้ก็มีของทางลุงนำพี่น้องเอ้ย โจ้เนาะลุง ลึกแท้นี่บ่ ฮะ จั่งใดก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ย เอาเครื่องเขาก่อนเด้นี่เนาะ มันมา โดย มาตกมาก็จั่งว่าอันนั้นเด้เนาะลุง
แม่นๆๆ เจ้า เจ้า
เนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งรอบแรกก็สบายดีพี่น้องเบิดสุขู่สุคนพี่น้องเนาะ อันนี้นี่ก็บ่แม่นว่าอันนี้นะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่
ราคา
120,000 กีบหรือว่า 120,000 กีบพี่น้อง
ประมาณเนาะ
สมมุติว่าเฮาซื้อ 10 แก๊สนี่ก็ 1,200,000 กีบ ตะกี้จากกล่องหนึ่ง 37,000 37,000 ตะกี้
อ๋อเนาะ
แก๊สหนึ่ง
37,000 ครึ่งเลย
ซุมื้อนี้มันเพิ่มขึ้นมาอยู่ 4 เท่าโต
สี่เท่าเลย
โดย แต่ว่า สมมุติว่าเงิน สมมุติว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้ซื้อสมทบ บางเทื่อเพิ่นว่า บางก็มี FC ว่าคือว่าอันนี้นู่นนั่น ว่าคือได้น้อยแท้นะว่าซี่ต้องเข้าใจเด้อพี่น้องเนาะ
แม่น
ตัวนี้เด้อ แพงนักแพงหนาพี่น้องเอ้ย
สินค้าเอาหลักๆ เลยนะ สินค้าอยู่บ้านอยู่ลาวเฮานี่เพิ่นขายบ่ส่ำกัน
โดย ส่ำบ่ส่ำมันก็บ่นี่พี่เสียง เงินน่ะมันสำคัญตรงที่ว่ามันห่างกันบ่หลายดอก แต่ว่าที่หลักๆ นี่คือมันแพง ของมันแพง
เนาะ
ของนำเข้าทุกอย่างพี่น้อง เงินเฟ้อแหละของนำเข้า ว่าบางคนว่า โอ้ย เงิน 1,000 บาทแลกได้ตั้ง 600,000 ไปซื้อหยังคือได้น้อย บ่แม่นนะพี่น้องเอ้ย ข้าวสารถุงหนึ่งแสนกว่ากีบ
โดย
5 โลนี่ 110,000 เอา 110,000 ซื้อห้าถุงเท่าไหร่ 500,000 กว่า
ถุงละ 110,000
สมมุติว่าเงิน 1,000 มันได้แค่เท่าไหร่ มันได้หกถุง
หกถุง
หกถุง เอา หกถุงยังบ่ได้พอได้นะ เพราะว่าหกถุงนี่ก็ 660,000 แม่นบ่ 1,000 มันได้แต่ 630,000 640,000 เฮาก็ต้องจกใส่เนื้อเฮา แต่ว่า
คันว่าสิเอา 50 โลนี่ยังบ่พออีกเนาะ
บ่ต้องเว้าถึงพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นน่ะ
หลาย
บ่ต้องเว้าถึง อันนี้แค่ว่าอันหกถุงมันก็เท่าไหร่ก็ 30 โลหนึ่งแม่นบ่ล่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบ่เป็นหยัง บางเทื่อก็อยากให้พี่น้องเข้าใจหั้นแหละ เว้าง่ายๆ ซะ คือปลากระป๋องนี่เนาะ แก๊สหนึ่งก็ 2 ล้าน
แม่น
แม่นบ่บ่เสียง บ่แม่น
เฮ้ย ก็แก๊สละล้าน
แก๊สละล้าน แก๊สละล้าน 100 ปอง
ละล้านเลย 100 กระป๋อง
หนักหน่วงบ่หน่วงในพี่น้องเอ้ย
ไป ลงเอาเข้าได้บัด
โดย เนาะ ผลมาแล้ว เว้าถึงเว้าไปเว้ามาก็ได้
เดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน โดย เนาะ เพราะว่า
ใส่
เสื้อก็ซักบ่ทัน มันยังบ่แห้ง ก็เลยห้อยไว้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ลุงสีมา เอาไว้ทั้งดุม เลี้ยงขึ้นทั้งดุมก่อนเนาะ
แม่นแม่นลุง กระเป๋าห้อยนี่ออกก่อนก็ได้ลุงเอ้ย
โดย
ออกก่อนก็ได้ เพราะมันบ่ค่อยมีหยังปานใดดอก มีแต่เสื้อนั่นดิ เดี๋ยวจั่งเอาเข้าทีหลัง
เออ เอามาม่านี่แหละเข้าก่อนเนาะ มาม่าเข้าก่อนพี่น้อง
พวกมาม่าพวกนี้แหละ อย่ามันเปียก
มาม่านี่ลุงยังบ่ทันได้พอส่ำนี้ได้บ่เสียงเอ้ย
อ๋อ
นมกับมาม่าลุงยังทันได้ซื้ออันนี้
ของบ่เสียงมีอยู่สามแก๊ส
เพราะว่าอันว่าทางเฮือนแม่น้องบิวลี่มาม่าเบิดพี่น้องเอ้ย มาม่าเบิดเลย แต่มันเป็นยี่ห้อที่เฮาอยากได้หั้นนะ บ่แม่นว่าเบิดในห้างเพิ่นดอก ยี่ห้อที่เฮาอยากได้ เดี๋ยวได้ไปมึงเด้อ
ใช่ลุง มาพี่ ให้บ่เสียงขึ้นบ่หรือว่า
ใช่ มา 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 เนาะ ตู้มาดู ตู้มาดู
มันสิง่ายกว่าพี่น้อง เพราะว่าลุงยันขึ้นบ่ได้
ฮึบ มา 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 ยื่นมา ยื่นมา
เอายื่นดีกว่าเนาะ
เอาแก๊ส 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 เอามาม่าก่อนเด้อ โดย แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละเนาะ
โอ้หนักตัวนี้เอาไว้ลุ่มนี่ก่อน
เอามาเลยก็ได้นุ่มหน่อยบ่เชียง
ฮะ
เข้าเขาจะไหวเทิงก็ได้
พอแล้ว โอ้ฝนมาได้ลุง
พี่เตอร์ ไวๆเด้อพี่น้องเอ้ย
พอบุญมาเลย อ๋อ ช่างเป็นแท้นี่
มาพบข้าพบคน
อ้าย ลุงเอาเข้าออกก่อนลุง โอ้แดะนะ
โดยมา
เอากระเป๋าเขาก่อนนะมันจะเปียก
ไม่ตายเลยอย่าเฮ็ดได้
โดย
อ๋อเนาะ
ดูคุณ สบายดีเด้อ โอ้พี่น้องเอ้ย
ไม่เรียบร้อยได้
ลุง
โดย เบิ่งสต็อกกล้องก่อนนะพี่น้อง
ก่อนก็ได้อ่ะ หมดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วนะ
ใช่
โดย
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เฮ้ยเจ้ามีอย่างไง
ข่อยฉันได้ซื้อบันไดข่อยซื้อน้อยแต่ห้านน้องวิวลี่ตัวนี้นะมาม่าเบิดนะฮะน้องวิวลี่ฮะ
เต็ม
เลยบ่
แม่นยี่ห้อที่เขาได้เบิดพี่น้องเอ้ยไปซี่ชีวิตบ่
เข้าไปในพูดก่อนไปยังกินกาแฟก่อนไปยัง
โดย
เนาะ
ไป
ไปพี่น้องเอ้ย
เสียงแล้วไฟกับพี่
บ่ยันไม้นี่แหละ โอ้โห ไหน อยู่ตรงนี้มันสดเนาะลุง ไปลูกเขาก่อนก็ได้
ได้ลง
เนาะ ผลเครื่อง
จบแค่มึง
ยังวันนั้นอย่าผลบ้าก่อน
อันนี้มาใหม่มาตัวนี้นะ
เอาเห็นยังนะ
เอา
โอ้ฮะ แต่เฮิงแล้วว่าบ่ได้เข้ามาจนได้ถอดเกิบเข้าเลยนะ ใส่เกิบก็ได้เว้ยเนาะ
ว่า ไม่เท่าว่าเตียงเด้เนาะ
เราคือรีบบ่
ถอดเกือบที่
ไอ้เอาอันนี้เด้อ
วันนี้กันนะลงรีบแล้วหาเกิบเห็นเนาะ
สตรอเบอรี่อยู่ข้างล่างฮะ
ไปซ้อมขึ้นรถถอดเกิบ
เบิดแล้ว
อันลุงไม่ยืมมันยืมลุงบ่โอ้ใครรถ
นี่อย่างแซ่บเอามอคค่าเพิ่มช็อตมาเจ้า
บ่เพิ่มก็ได้จ้ะ
โอ้โห
เอาเด้อเดินทาง
อันนี้เอาเมซอน มอคค่าเย็นเมซอนเย็น
ตอนกุ้ง
ได้แม่นแล้วก็อันนั้นนี่ลาเต้บ่เชียงเจ้าน่ะ
มอคค่า
มอคค่ามอคค่าสอง
ค่าก็ได้
มันผู้โดยสารกดซ่า
มันเป็น รถยนต์รถทัวร์แหละนะไม่ซอนพี่น้องเอ้ย
อยากได้ยินนะ
ให้เอาสตรอเบอรี่ปั่น แน่เหรอ มาควักมาช่วงนี้มันบ่ได้นะพี่น้องเอ้ยควักได้หานเบิดได้ช่วงนี้นะ
โอ้ยมีในรถ
ฮะ เงินอยู่เพื่อนข่อยนะ
หานบ่
ไปยังวันนี้เนี่ย
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว เรียก
เนี่ย
ไอ้ปั๊บ
อยากได้ยินแบบนี้ละ
ขอบคุณหลายๆเด้อบ่ดีเด้อ เรียกเข้าข่อยนึกว่าบ่ดีไปข่อยว่าแท้ได้
ເອົາລະ ຢາກຈະເວົ້າອັນນີ້ນະ.
ຮະ?
ຫຍັງນະ?
ຢາກໃຫ້ເພິ່ນເວົ້າອັນນີ້ບໍ່?
ລອງນະ
ລອງເວົ້າ ລອງເວົ້າເບິ່ງດູ
ເທສເບິ່ງຢູ່ຫັ້ນ.
ເທສຢູ່ຫັ້ນ.
QT ໂອ້ ເຮີ້ຍ ພີ່ນ້ອງ
QC 16 ບໍ່?
FC ຄົນໄທມາແລ້ວພຸ້ນນະ.
ອັນນັ້ນບໍ່? ບໍ່ ຢ່າໄດ້ ເຈົ້າສູ້ລາວບໍ່ໄດ້ດອກນີ້ນະ.
ແຕ່ລາວວ່າຂໍເງິນນຳຫັ້ນເນາະ.
ນັກເລງໄປແສນໄດ້ນີ້ນະ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ
ລາວເວົ້າທະລຸຜ່ານກະຈົກພຸ້ນນະ.
ເຮີ້ຍ ຮັລໂຫຼ ຄົນໄທ ຄົນໄທ ອີຫຍັງ ເບິດມື້ນີ້ຈະກັບທາສີໜ້າຫັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ໃສ່ພີ່ນ້ອງ ມາ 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 ຄວັກມາກ່ອນ ຄວັກມາກ່ອນ ມາພີ້.
ນີ້ນະ
บอกว่าเดี๋ยวขอตังค์ไปซื้อกะเปียกกินได้ไหม
ອໍ ຊິຂໍເງິນໄປຊື້ເຂົ້າປຽກ.
โอเค แล้วมาทำอะไรกันเยอะแยะอะไรขนาดนี้เนี่ย
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ມີບັດບໍ່?
ມີບັດບໍ່?
ມີບັດ
ບັດປະຊາຊົນ.
อ๋อ บัตรประชาชน
ຄົນ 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 ຄົນຕົວ.
โอ้ย คนบ้านเฮาเอง บ่เว้าไทยแนวใดเนาะ แนวไปเติบโตที่เมืองไทย แต่บ้านเกิดอยู่เมืองลาวเฮานี่
ໂອ້
ตกกระจายหมด จะเอาไป จะจับไป <laughs> จะไปเฮ็ดหยังเนาะ
ມີບັດປະຊາຊົນບໍ່?
ฮะ มี
<laughs>
บัตรประชาชนเหรอ
ຂໍເບິ່ງແດ່
อยู่ที่บ้าน ไม่ได้เอามาด้วย
ນັ່ງກ່ອນ ແປະສອກເລີຍ ແປະສອກເລີຍ ບ່າວລີ
ไปดูไหมที่บ้าน
ແປະສອກເລີຍ ແປະສອກເລີຍ.
ไหม
ກຸນແຈມືມາ ລັອກ ລັອກ.
ไปดูบ้านดูเรือนมา
ໂອ້ຍ ຕົກໃຈເນາະ ຊິກິນ ໄປກິນເຂົ້າປຽກຢູ່ໃສ ໄປກິນເຂົ້າປຽກຢູ່ໃສ?
อยู่ตลาดสิคะ
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕະຫຼາດແລງຢາກໄດ້ເທົ່າໃດ?
จะให้เท่าไหร่ก็เอา แล้วแต่จะ
ເອົາເງິນບາດ ເອົາເງິນກີບ?
เอาเงินกีบก็ได้
ເງິນກີບກໍໄດ້
หล่อเหมือนเดิม ทุกคนน่ารักหมดเลย
ເລີຍ
น่าเชื่อ
ຈຳໄດ້ບໍ່? ຈຳໄດ້ບໍ່ນີ້? ຈຳໄດ້ບໍ່?
จำได้ จำได้ค่ะ ค่ะ ใจดีมาก น่ารักมากเลย ใจดี ใจดี หล่อแล้วก็ยัง จะหล่อแล้วก็ยังใจดี แต่น่าเสียดายฝนนี่มัน น่าเสียดายฝนนี่มันตกมากเนาะ
ດຽວ ຂໍອະນຸຍາດນະ ຂໍອະນຸຍາດຖາມ ອັນນີ້ໜ້ານີ້ແຕ່ງເອງບໍ່?
แต่งเองค่ะ
ສວຍຊຸມື້
สวยไหม
สวย
อ๋อ สวยทุกวัน สวยทุกมื้อ สวยคู่มื้อ สวยทุกวัน
ເບິດຈັກຕະກັບບໍ່ລຸງ?
ຮະ?
ເບິດມື້ຈັກແພັກ?
ອໍ ໝົດມື້ໜຶ່ງບໍ່? แป้งตลับหนึ่งได้อาทิตย์หนึ่ง ตลับหนึ่งคืออาทิตย์หนึ่ง
ໂດຍ ຖືວ່າໄລ່ທົນສຸດແລ້ວອາທິດໜຶ່ງ.
ใช่ไหม
ເຈົ້າໄປຕາກຝົນດູ
ฮะ
ຕາກຝົນ
ตาก
ບໍ່ ບໍ່ຕ້ອງ ບໍ່ຕ້ອງ
ເຂົາເວົ້າຫຍອກເຈົ້າຊື່ໆ ໂອ້ຍເນາະ.
ว่าเป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ เป็นอะไร ไอ้กลางสายฝนนะ เป็นมนุษย์ดำดินกลางสายฝน มนุษย์เดินดินตามสายฝน
ໂອ້ຍ ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ໂອເຄ ຕາ ໃຊ່ລະບໍ່ດີ ບໍ່ສົມທົບບໍ່?
เออนะ
ສົມທົບ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
เป็นมนุษย์เดินดินกลางสายฝนเนาะ ได้ ได้
ສົມທົບ ສົມທົບ ພີ່ນ້ອງ.
โอเค ยังไง
ຄັນວ່າ 10,000 ບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກັນເດ້.
โอ้ย ได้ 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 ບໍ່ແລ້ວກັນ ເຮົາບໍ່ແລ້ວກັນ
ເຮົາບໍ່ແລ້ວກັນ
ວ່າຊັ້ນວ່າ. ສົມທົບ ສົມທົບເດີ.
ໂດຍ ສົມທົບ. ເອົ້າ ເຈົ້າບໍ່ສົມທົບບໍ່?
ບໍ່ ມີໃບດຽວ.
ຮະ?
ມີໃບດຽວ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ยังจะเจอกันอีกนาน
ນອນໃສນີ້ ນອນໃສ?
ຂ້ອຍບໍ່ຢາກພໍ້ເຈົ້າແລ້ວ.
ໄປບໍ່ ມາຫຼິ້ນເຮືອນ.
ໂອ້ ມັນຊິກ້າໄປນຳເຈົ້າ.
ດຽວ ດຽວ ຂ້ອຍ ດຽວມານີ້ກ່ອນ ມານີ້ກ່ອນ ມານີ້ກ່ອນ. 50,000 ນີ້ໄດ້ເຂົ້າປຽກຈັກຖ້ວຍຊຸມື້ນີ້?
อ๋อ แล้วข้าวเปียกแล้วมันถ้วยละ 15,000 20,000 มันก็ได้สองถ้วย
ສອງຖ້ວຍ ໄດ້ນ້ຳອີກ ໄດ້ນ້ຳ.
ใช่สิคะ
ເວົ້າລາວໄດ້ບໍ່? ເວົ້າລາວໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ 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 ໄດ້.
ນີ້ ລາວກໍໄດ້ ໄທກໍດີ.
ຄົນລາວເຮົາເອງບ້ານກັນນີ້ແຫຼະ แต่ว่าไปเติบโตที่ ก็เลยแบบมีความผูกพัน
ໂອເຄ ເອົາ ເອົາ ເອົາໄປ
ระหว่างสองประเทศ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้
ໄປ ໄປດິ
ทำไมใจดีจังเลย โอ้ย หน้าหล่อ
ບໍ່ຕ້ອງກັ້ນ ບໍ່ຕ້ອງກັ້ນເງິນກະຈ້ອງນະ.
ขอให้รวยๆ นะ
ຮະ
ຂໍໃຫ້ລວຍໆນະລາວວ່າ. ທີ່ຈິງໜ້າຈະອວຍພອນແຫຼະ ຢ້ານວ່າມັນລົບກວນ ມັນວ່າທາງ
ຮ້ານເພິ່ນ
ຮ້ານເພິ່ນ ທາງຮ້ານເພິ່ນ
ລູກຄ້າຊິແຕກຕື່ນ
ໂດຍ.
ຂະໜາດນີ້ຍັງບໍ່ແຕກຢູ່ບໍ່?
ຄຳນີ້ເພິ່ນກໍຍັງແບບ ເຮີ້ຍ ອີຫຍັງຂອງຊູວະ ເພິ່ນວ່າ ເນາະ.
ປຽກເບິດບໍ່ບຸນເລີຍ ເຄື່ອງນະ ຮ້ອຍເລີຍ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ມັນມີແຕ່ຂອງແຫ້ງ
ຂອງແຫ້ງນະວ່າບໍ່ບຸນ.
ແຕ່ວ່າປຽກ
ມີເສື້ອສອງ
ປຽກຂ້າງນອກຊື່ ແກັດມັນຊື່.
ໂດຍ
ຕົວນັ້ນບໍ່ເປັນຫຍັງ ມີເສື້ອນະ.
ໂດຍ
ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ຂຶ້ນເຊໂປນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄປພໍ້ກັນຢູ່ເຊໂປນເມືອງນອງມື້ນີ້. ທາງທີມງານຂຶ້ນໄປ
ຫ້າຄົນ
ຫ້າຊີວິດບໍ່? ເອົ້າ ອັນພະອົງເພິ່ນຢູ່ໃສຊັ້ນນະ?
ຢູ່ເຮືອນເມຍເພິ່ນພຸ້ນ.
ອອກແວ່ຮັບໄປພຸ້ນບໍ່?
ດຽວໄປສະເດັດເພິ່ນຂຶ້ນລົດຢູ່ພຸ້ນ.
ອໍ
ຊິຂຶ້ນໄປມັນປຽກຄືເກົ່າ.
ໂດຍ
ພຸ້ນໄໝ?
ມັນຄຸມບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າມັນຖອຍບໍ່ໄດ້ແລ້ວລະ. ໄປແລ້ວ ແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວເດີ ໜ້າຕາຂ້ອຍຄືໂຈນນີ້ ເຈົ້າຂ້ອຍກິນສະຕໍເບີຣີປັ່ນ.
ເອົາ ລອງໃໝ່ດູອັນນັ້ນນະ.
ໄດ້ອະ ບໍ່ບຸນນີ້ຕິດໃຈນີ້ເລີຍ.
ເອົາ
ແມ່ນບໍ່ ມາຂ້າໄດ້ນີ້ເນາະ.
ລາແລ້ວ ລາແລ້ວ ບໍ່ສຽງ ໝໍລຳຊິລາແລ້ວຫັ້ນ.
ໝໍລຳ.
ໂດຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ຫຍອກເດີ ຫຍອກເດີ ຫຍອກ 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 ຫຍອກ.
ມີນ້ຳໃຈເດ້ ເພິ່ນມາໃຫ້ກາງຮົ່ມໄປໃຫ້ພະນັກງານອີກພຸ້ນນະ.
ມານຳກັນເລີຍເນາະ. ເອົາ
ພໍ່ໃສ່ກຸນແຈບັດປະຊາຊົນແລ້ວກໍຕື່ນກິນ.
ຢ້ານເນາະ ມີແຕ່ຜູ້ຊາຍເນາະ.
ຢູ່ ບັດປະຊາຊົນ.
ວ້າຍ ຄົນລາວເໝືອນກັນເນຍລະວ່າ ແຕ່ກໍເວົ້າລາວກໍໄດ້. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຍອກບໍ່ຍັງບໍ່ຫຍອກ ຫຍອກຄົນບໍ່ເຕັມເຮົາກໍໄດ້ ລາວບໍ່ໄດ້ເຕັມແນ່ເນາະ.
ໂອ້ ຍັງບາຍບາຍຢູ່.
ตายรถมามื้อหน้าเห็นนี่ยัดแล่นมาใส่อยู่
แล้วเราอยู่ใช้น่ะ
เราอยู่เซโน
มนุษย์เราว่ามนุษย์เดินดินเราอ่ะ
มนุษย์เดินดินกลางสายฝนเราอ่ะ
มานุษย์เดินดิน กลางสายฝน
โคตรโพ
เบิ่งว่าบ่เต็มเนี่ยแล้วก็จักเบิดเนาะ
เต็มแต่ว่าบอกง่ายก็คือเราแบบว่า เราบ่เต็มแต่เราหู้เบิดทีแล้วเราเคยไปอยู่ไทยหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่า กระทบกระทั่งทางสมองหรือว่าอาจจะแบบว่า มีเกี่ยวกับ เรื่องสารเสพติดอย่างจักอย่างนี่นะมัน
เคยเห็น
แม่น
เวียกอยู่ไทยเนาะ
แม่น
บัดนี้เราเว้าภาษาไทยได้หลายเลย
เราเคยแปลงหมอลำมาจ้ะ
มีส่วน
กระเทยแปลงหมอลำคนเดียวกันบ่
ยันเมนอยู่เลยข่อยว่า
แปลงหมอลำแต่เฮายังน้อยตะกี้เนาะ
เอออันนี้แหละ
แม่นบ่
กลางตรงหน้าได้
แมน
ที่ปั้นรถถีบ
บ่เชียง
โอ
ล้อบ้าน้ได้
นี่แหละแปลงหมอลำ
โดย
วิทยุได้เนาะ
เออ
แมน
ทรงๆอยู่ได้เลย
มันคุ้นเลยเนาะ
แมนข่อยว่านี่แหละ แต่ว่าเราก็นั่นเถ่าไว้เนาะอะไรกัน
ยังสิซื้อมา
คนย่างตลอด คนออกกำลังกายตลอดอาหารย่อยตลอดได้ลุง
เราบอกว่าที่เราบ่อ้วนสาเหตุที่ว่าเราบ่อ้วนนี่คือเราย่างตลอด
ย่างตลอด
ย่างตลอดเลยแบบว่าออกกำลังกาย
ออกกำลังกายตลอด
แบบนี้เลยเนาะย่างบนมือบนเว้น
ตลอด
แม่
หยุดบ่ได้แล้วอ่ะ
หูอยู่
มือหนึ่งเนี่ยเราย่างไม่ได้หน่อยเลยเราบอกนะ
มือหลายโล
ไปเลย โดย
โอ้เนาะโคตรเลย
ก็เลยเห็นอาหารย่อยไปตลอดเลยแบบนี้ก็ได้
โดย
เนาะ เป็นนี้ได้เนาะบัดนี้
เบิด
แซ่บพี่น้องเอ้ยของวอลี
มาปั๊มน้ำมันนี่ก็ ไปได้บาบุญนะเจ้าสิเติมเท่าไรน้ำมันเจ้าน่ะ
โอ้ ว่าอยู่เด้ เติมลายอยู่
เติมหลายอยู่เพิ่นว่า ก็ได้เด้พันปลายอย่างงี้เนาะบ่เตียงเนาะ
โอ้ย
1,500
เติมเบิดเนี่ย
1,500แหละ
พูดแท้ดูดบาทเดียวเรื่องมากรถนี่
เติมหมดเลย
โดยเนาะ
ค่อยไป
มันเป็นแต่แซ่บมันก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยใช่มันเป็นแต่แซ่บแต่นัวโพดโพ
แลกเงินกีบมาแล้วเมื่อกี้นี่
เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเป็นแต่กินนี่เลย แบบว่ามัน
มันยังสตรอเบอรี่นี่
แม่น
ขี่นี่บ่
อันนี้เพิ่นใช้หยังอันนี้นะ
บ่ เอากาแฟเด้ขี้กาแฟ
ขี่กาแฟ
ใช่บุรีแล้ววะ
บ่ดูดบาทเดียวเนาะ2 บาทนึงเพิ่นได้
เพิ่นให้หน่อยเนาะ
โอ้ย โอ้ยมันก็มาตรฐานของเพื่อนนั่นแหละ
บ่แล้วตะกี้มันเป็นแก้วนี่ไหน
โอ้ย
บ่บาบุญ ขออภัยพี่น้องมันต้องแบบนี้แต่นั่ง
มันจังแซ่บบ่
แต่ก็ลมกันบัดนี้เอาจะเว้าเรื่องอย่างกันนะ
คุยไปน้ำคุยกันไปน้ำเนาะแมน
เบิดแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นสิคือเจ้า
เป็นได้ ขึ้นเหนือสั้นที่
ชวบเอาชวบเอาเนาะไม่ได้ว่าอย่างเลย
แล้วก็มาจากแต่พอสักพักหนึงก็เอาอีก
โดย
อันนี้รูดใส่รถ
หน่อยนึง
อันนี้ใช้บาทเดียวเลย
น้องชายไปนะมื้อไหนให้คักเราเห็นบ่พาใส่2
หิวโหย บาทเดียว
บาททิ่มปึ้งเลย ชื่อเรากินเลยอ๋อนี่วะ คักเละดิ
กักเละนี่เนาะ
โดยไปได้ไป
ไปจ้าพี่น้อง
พี่น้องไว้ผลเศร้าเราไป
มาที่สายแล้วไป
เพื่อซื้อข้าวซื้อของเนาะ
ไปเดินทางเนาะ
อยู่ดีมีแห้งพี่น้องเลยเนาะ
โดยไปพี่น้องไป
ไป
ไปเนาะเดี๋ยว เบิ่งน้ำกันบัดนี้พี่น้องสิ
มายั่วอยู่จะว่าเพิ่นอยากได้หนีเด้อบ่จัก
ไปพี่น้อง อ๋ออย่างคือเปๆแท้นี่พี่น้องเนาะ อย่างก็เหียนหมดเลยอันนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเช็คลมอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจังเดินทางอีก เพราะว่าขึ้นเรือรอบล่าสุดนี่ก็บ่ได้เช็ค ลมพี่น้องเอ้ย ไปเช็คลมเลยจังเดินทางเนาะผู้ทางมาบุญกันพี่น้องเอ้ย ไปแต่ว่าก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย รอบนี้ก็ต้องหารกันคือเก่าเด้พี่น้องเอ้ย นี่ได้ดุงบาทนี่ผู้
ไปมาที่นี่พี่น้องเอ้ย
ดีแต่ว่าของบ่เชียงนี่ยังอยู่ครึ่งถัง พี่น้อง เพราะว่าบ่ให้ขาดถังไม่บ่ได้เติมบ่ให้คืออันเครื่องถังเด้แต่ละรอบ โอ้บาทนี่เนาะ อ่ะไปเติมน้ำมันก่อนบาทนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
รอบล่าสุดน่ะคนละ400,000ปลายเนาะลุงเนาะ
โดยแม่น รอบนี้อาจจะขึ้นกว่าหันอยู่เพราะว่ามันน้ำมันคันมันแพง
คือว่าลิตรละ22 23แล้วบ่
ลิตรละ20ปลายพี่น้องเอ้ย22 23พัน
ตอนนั้น 21,000 เนาะ
โดย
ตอนนี้22โอ้พี่น้องเอ้ยบ่อยู่หรอกเนาะ ลองลุ้นเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยคิดว่าน่าจะประมาณ แต่ว่าหลัก8อยู่แล้วล่ะ
โดย
ตามบ่เชียงเพราะว่าเขาขึ้นไปไกลที่นี่มันนอน3มื้อ2คืนนี่ต้องเต็มถัง เลยอยู่แล้ว
โดย
นี่ รถบบุญเนาะนั่นกะ โอ้เช็ดบาทนี่พี่น้องเอ้ย
คันนึงข้างหน้า
โอ้ยสบายดีเด้อเจ้าเต็มถัง ลิตรเท่าไหร่เนาะตอนนี้ 22,100ลุงเลย โอ้คือมืดแท้นี่เบิ่งเช็ดก่อน ยังบ่เห็นแน่นี่ฝนตกกินนี่พี่น้องเอ้ย โตดยังวะ
ใช้บ่เชียงไปจี้เบิ่งว่ามันสิได้ถึงจักแสนพี่น้องเอ้ย
นะพี่น้องเอ้ยผู้ ป่านนาฬิกา นี่เนาะเวลา ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับป้าจุ เท่าไหร่แล้วนี่ 200,000 300,000 หากก็ขึ้นไป3 ขีด ยอดลิตรนี่ต้องครบจำนวนเนาะมันยังจะออกมา
แม่น
โอ้ เอาสี่เดี๋ยวได้ลุงเลย
ชอบปลายลิตรเลย
สี่ห้า โอ้พี่น้องไอ้เต้นปุ๊บปับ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 ขึ้นป้าเติมนี่ม่วนขนาด เติมน้ำมันนี่ แต่ว่า จกในกระเป๋านี่อยากอืดได้ <laughs> ใส่ 7แล้วลุงเลยบาทนี่
700,000 นะ ของบ่บุญนี่คักล้านปลายบ่น่ะ
ของบ่บุญ2 ล้าน
โอ้ย2
เห็นบ่
ล้าน
เพราะว่าเรายังบ่เราเติมน้ำบ่ได้เต็มถังเด้ ของบ่เชียง
60 กว่าลิตรวะ
ของบ่เชียงนี่แค่ครึ่งถัง ครึ่งถังนี่ขนาดครึ่งถังนี่แค่800,000แล้วพี่น้องเอ้ย800,000ปลายนี่ตัวนี้เลขๆนี่ระบุออกเห็นชัดเจนเลย ของบ่บุญ โอ้ตัว2 ล้านบ่
อ๋อ บ่แม่นบ่เชียง
เนาะ
ล้านสี่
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 ของบ่บุญเนาะล้านสี่ เอางัดเต็มที่เลยบาทนี้ เท่าไรบาทนี้พี่น้องเอ้ย
หนึ่ง800,000กับ
18,000
18,000 กีบ
118,000 กีบ ตัว
สี่800,000นี่บ่เชียงก็เป็น100,000นี่นะ
818,000
แม่น
ไล่23 ลิตรพี่น้องเอ้ย บาทนี้หารกันเลย
ใส่พี่น้องมันช่วงช็อตที่กันได้ลุงก็ได้
หารกันได้ลุงเอ้ย
บ่มีได้เงินน้อยบ่มีได้มีอยู่บ่เจ้า 18,000น่ะ
น้อย
มี 400,000นี่เอา
เนี่ยเรา มันปลายมันเหนียวเชียงออกก็ได้
โอ้ยออกปลายบ่ได้ได้ต้องมี400,000นำไหน
ฮะ
ออกปลาย18,000ก็ค่อยออกปลายก็ได้ฉันเอาจะออก800,000น่ะ
<laughs>
เนาะ
หนึ่งสองสามสี่
เอาของลุงซีนี่
สี่เนาะเป็นแปด
นับมึงดู ครบอยู่ว่า10น่ะ418,000
โอ้เนาะอันนี้ให้เพิ่นนับก่อนพี่น้อย เท่าไหร่
18 18ได้ไป 5,000 สามใบหัน
18 เนาะ หนึ่งสอง โอ้เบ่งน้อยหลายขนาดเลย
โอ้ เดี๋ยวมันเห็นมอแล้ว
16 17 18โอ้ดีงาม <laughs> เลย
ขอของโมบุญยังมายุดวิ่งอยู่บ่
โธ่เนาะอันนี้ โอ้พี่น้อยเดี๋ยวเด้อ ไอ้อันน่ะ ฮะ เดี๋ยวอันน่ะเอา ค่าน้ำ ซื้อน้ำกินพี่น้องไว้ให้เพิ่นก่อน ไป
ใจหลายเด้อ
โดย โจ้พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยบาทนี่
โดย
เดือนนี้ก็ไว้ซื้อข้าวกินบาทนี่ ไปบาทนี่พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย พร้อมเดินทางเป็นเวลา บ่ายโมง 19 นาทีพี่น้องเอ้ย
เวลาดีเวลางาม
บ่ายโมง 19 นาที
1319
เนาะ ป้าบ่บุญยังคือเติมกกเลี่ยแท้นี่ โอ
มาเติมก็มาเติมก่อนเนาะ
้ยโพดโพ
นักหน่วงอะไรบ่บุญเนี่ยเนาะ
เกิน ທຸ ຈັ່ງໃດກໍແລ້ວແຕ່ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ ບໍ່ຊຽງກັບທາງທີມງານຂຶ້ນໄປນຳກັນຫ້າຄົນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ມີທາງບໍ່ຊຽງ ແລ້ວກໍລຸງ ບໍດີ ພໍ່ລູກອ່ອນເນາະ ຂຶ້ນໄປຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິເປັນແນວໃດ ຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ແລ້ວກະທາງບ່າວບຸນເຮົາ ທາງບ່າວຍາວໄປນຳກັນສີ່ຄົນ ທາງບ່າວຍຸດບໍ່ໄດ້ໄປ ບ່າວບຸນສາລະວັນ ຢູ່ໃນລະຫວ່າງ
ຕຽມຄອດ
ຕຽມເມຍກຳລັງເລີ່ມເດືອນຄອງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າ ໂດຍ ໃກ້ຊິຄອດລູກແລ້ວເນາະ
ຄອງຄອດເນາະ
ກໍເລີຍຢູ່ທາງເມຍກ່ອນ. ໂດຍ ໄປ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃດກໍສົ່ງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບເຈີກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈະເຂົ້າໄປອັບເດດທາງອີ່ຫຼ້ານ້ອງພາ ແລະຈັ່ງເດີນທາງກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ໜ້າຈະຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງພຸ້ນແຫຼະບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປແລ້ວ ເຮົາເຄື່ອນແລ້ວ ເຄື່ອນໄປເບິ່ງ ເຄື່ອນໄປເບິ່ງ
ໄປເບິ່ງຂອງລາວບໍ່?
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃຊ້ບໍ່ສຽງ ຂໍອະນຸຍາດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາ
ປຶບ
1,380,000 ກີບ
ຂອງບ່າວບຸນ
62 ລິດ
ຂອງບ່າວບຸນ ປ້າ 62 ລິດ ຂອງບ່າວຊຽງແຄ່ 23 ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.